สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายหมวยสิพามาเบิ่งตั๊กแตนปาทังก้า อายุสิบสี่วันค่ะ นี่ค่ะ ตัวโตมากค่ะ เลี้ยงง่าย นี่ค่ะ ก็คือยายหมวยบ่ สั่งไข่เพิ่นลงสองฉีดนะคะพี่น้อง ตั้งแต่วันที่ฟักไข่ออกมายังไม่มีตัวตายเลยค่ะ ยังไม่มีตัวตายเลย เลี้ยงง่ายค่ะพี่น้อง เลี้ยงง่ายค่ะ ตั้งแต่เมื่อฟักไข่ลงมาเพราะ ฟักไข่เพราะในตายเลยค่ะ นี่คืออายุสิบสี่วันนะคะ เห็นป่ะคะพี่น้อง เพิ่นกสิมักอยู่จังซั่นค่ะ อันนี้ยาให้ ยาให้เมื่อเช้านี่ค่ะพี่น้อง นี่กินกินเบิดแล้วค่ะ นี่คือให้ยาให้เมื่อเช้านี้ค่ะ เดี๋ยวค่ะมองเพิ่นอยู่ เห็นป่ะคะพี่น้อง เออเห็นป่ะคะ เห็นป่ะคะพี่น้อง นี่คือตั๊กแตนอายุ อายุสิบสี่วัน ฟาร์มยายหมวยอยู่ที่ ชุมชนหนองแฝกอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะคะ นี่ค่ะ บอกพี่น้อง เลี้ยงง่ายค่ะ เลี้ยงง่ายโตไว แข็งแรงดีค่ะ ตั้งแต่มือฟักมาเพราะท่านนี่ได้พบปัญหาการตายเลยค่ะ เหมาะนะคะ เหมาะกับคนที่ จะเลี้ยงไว้ทานเอง หรือ สิเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมนะคะพี่น้อง คาเทียจังไหนจังหนึ่งคาเทียเพิ่น ยังมีตลาดอยู่เนาะเฮาก็พอสิได้เป็นมีเป็นรายได้เสริม เลี้ยงง่ายค่ะพี่น้อง บ่ต้องมากังวลกับเรา ไม่ต้องมากังวลกับอะไรเลยเนี่ยค่ะบ่ต้องไปยุ่งยากอิหยังค่ะ ต้นทุนของยายหมวยก็คือ ลงทุนซื้อไข่ เพิ่นแค่นั้นล่ะค่ะ คอกนี่ก็คือใส่คอก ใส่คอกของ จิ้งหรีดเก่าค่ะ คือความกว้างอยู่ที่ร้อยยี่สิบ ความยาวอยู่ที่สองร้อยยี่สิบค่ะเนี่ยผ้านี่ก็คือใส่ผ้าที่ ยายหมวยมาด้นเองค่ะนี่มาเย็บเองเลย ยายหมวยเย็บเองค่ะเห็นปะ เย็บเองค่ะพี่น้อง ใส่ผ้าของที่มันคุ้มคอกจิ้งหรีดเก่านะคะ คือจิ้งหรีดนี่ เขาก็เลี้ยงลดลงค่ะมาเปลี่ยนเป็นเลี้ยงตั๊กแตนลองเบิ่งค่ะพี่น้องเพราะว่ามันบ่ต้องมีต้นทุนหยังเนาะค่ะเนาะ มีแค่ไข่บัดทีนี้ครั้งต่อไปเขาก็ลองไข่ไว้ได้ค่ะพี่น้อง รอบต่อไปเราก็ลองไข่เองค่ะแล้วก็เนี่ยอาหารเสริมเพิ่นหยังก็บ่มีค่ะ จะไม่มีอาหารเสริมจะไม่มีไอ้นี่เนาะ นี่แค่หญ้าค่ะพี่น้องกินเลี้ยงง่ายค่ะมึงดูค่ะ เห็นไหม หญ้าอันนี้คือให้ ให้ตอนเช้าเบิดละค่ะ เมื่อกี้ก็เรียกมาว่างให้สองสามหยอดนี่ค่ะพี่น้อง ให้ตอนเช้าหมดแล้วค่ะ อันนี้คือหญ้าตอนเช้าค่ะ หญ้าหญ้าตอนเช้า เดี๋ยวจักหน่อยก็เอาให้เพิ่นอีกแล้วค่ะ อันนี้ก็คือ ฉี่เพิ่นนี่เอาออกเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้อง เอาออกเมื่อวานนี่ มึงดูค่ะ แค่มือเดียวฉี่ ลายอีกแล้วพี่น้อง ฉี่นี่ยายหมวยเราก็สิไปใส่ต้นไปผสมกับดินปลูก ดินปลูกต้นไม้นะคะ ดินปลูกต้นไม้เนาะ อืม เห็นไหมคะ ฉี่เพิ่นก็เอาไปใส่ผสมดินปลูกต้นไม้ ส่วนกลางมัน ที่เพิ่นกินบ่เบิดยายหมวยก็ไปหมักเฮ็ดปุ๋ยค่ะ ใช้จุลินทรีย์ไปย่อยสลาย ทำเป็นปุ๋ยหมักอีก ใส่ต้นไม้อีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้อง เลี้ยงง่ายนะคะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงนำกัน ติดต่อมาได้ค่ะ เบอร์ ศูนย์หกสอง แปดเก้าห้า เก้าสี่สองสาม ค่ะ ยายหมวยฟาร์ม ติดต่อได้เลยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ